การปฏิบัติ ก็คือการรักษา กายรักษาใจ และบำรุงกำลังกายและกำลังใจในทางธรรม เพื่อตัดกำลังในทางที่อธรรมสิ่งที่ไม่ใช่ธรรม เราต้องรู้ อะไรเป็นอธรรม อะไรเป็นธรรม อะไรควรตัดออกอะไรควรส่งเสริมอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าเรารู้ไม่จริงแล้วบางทีไปส่งเสริม ใน ธรรมที่ไม่ควรส่งเสริม ไปตัดออกในธรรมที่ไม่ควรตัดออก เพราะฉะนั้นสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ความดำริชอบเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ในความเห็นชอบคือเห็นในทางธรรมไม่ใช่เห็นในทางจิต ที่อาศัยความคะนอง อาศัยความอยาก มีตัณหาเป็นเครื่องนำ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ ในการปฏิบัติของพวกเรา ที่ทำให้เนินช้าเสียเวลาก็เพราะว่า เราเลือกยังไม่ถูกต้อง จิตของเรามีโน้มเอียงไปในทางที่ไม่ ถูกต้องที่เรียกว่าธรรม ยังมีสิ่งที่ผสมผสานกันทางไหนนำหนักมากมันก็น้อมเอียงไปทางนั้น ไปในทางนั้น ผลที่เกิดขึ้นจาก ความน้อมเอียง ก็คือ ความไม่สมหวัง พอความไม่สมหวังเรารู้ขึ้นมาแล้ว มันก็สายเสียแล้ว แก้ไขไม่ได้แล้ว แต่เราก็ยังไม่จดจำเพราะความหลงลืมมีประจำอยู่ในจิตใจ ถ้าหากเคยผิดมาแล้วจำไว้ไม่หลงลืมเราก็สามารถที่จะแก้ไขได้ เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นจะต้องให้มีสติความรู้ตัว ให้ระลึก มีสติมั่นคงไม่ใช่สติธรรมดา สติประกอบไปด้วยสมาธิคือความมั่นคง สติประกอบไปด้วยความรู้ตัวให้มันชัดแจ้ง สติที่ได้จากความเพียรพยายามอันชอบ เมื่อระลึกรู้เห็นแล้ว เราต้อง รู้จัก เพราะว่า ธาตุแท้ของ อธรรมนั้น ไม่เคยนำความ สุขความเจริญมาสู่จิตใจ มีแต่นำความ ไม่สงบมีแต่นำความเศร้าหมอง มาสู่จิตใจในที่สุดแล้วก็ไม่ทำให้จิตใจฉลาดด้วย ทำให้จิตใจหลง เข้าใจผิดอยู่เสมอ นี่ประเภทเรียกว่าอธรรมคือสิ่งที่ไม่ใช่ธรรม เรานักปฏิบัติต้องเป็นผู้สังเกต ธรรมและอธรรมนั้นก็เป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นจากจิตใจทางเดียวกัน ถ้าเราไม่ได้สดับตรับฟังพอไม่ได้พินิจพิจารณาพอหรือจิตไม่ ค่อยจะ เอาใจใส่ ในเรื่องธรรม ปล่อยไปเรื่องที่สิ่งที่ชอบที่ตาเห็นหูได้ยินอะไรก็ปล่อยจิตไปตามนั้นนั่น ไม่กำหนดมีกำหนดกฎเกณฑ์ในทางธรรมว่าอันไหนควรอันไหนไม่ควร อันไหนควรคิดไม่ควรคิดอันไหนควรพูดไม่ควรพูด อันไหนควรทำไม่ควรทำ เราต้องพิจารณาเมื่อเวลาว่างถึงเวลานั้นเนี่ยมันพรวดพราดมันไปเลย มันไม่ทันมันสักที เราเตรียมไว้เวลาปกติเวลายืนเดินนั่งนอนไม่มีอะไรก็สร้างความคิด ที่เคยมีมาแล้วที่ปัญหาที่เราต้องทำต้องสร้างขึ้นมาระลึกขึ้นมา ว่าเราจะทำงานอะไรเราจะต้องการรู้อะไรเห็นอะไรจะต้องการแก้ไขอะไร ที่เรายังบกพร่องอยู่ที่เรายังไม่มี ควรจะมี หรือสิ่งที่มีแล้วควรจะกำจัดมันออก อย่างนี้เป็นต้น เราต้องสร้างขึ้นมาคิด ค้นคิดพิจารณา หรือค้นคิดถึงพระพุทธเจ้า พระองค์สอนอย่างไรพระองค์ละอะไรพระองค์จึงได้ความสงบ ทำไมพระพุทธเจ้าจึงชอบยินดีแต่อยู่ในป่า ที่สงบสงัด พาพระอริยะเจ้าทั้งหลายอยู่สงบสงัดอย่างมีความสุข จิตใจของเรา พอระลึกถึงธรรมแล้วมันไม่ค่อยจะคิดถึงธรรมเลยชอบมันอยากจะปล่อยไปเรื่องอะไรต่ออะไร ไม่มีสาระ ถ้ามันระลึกถึงธรรมแล้วมันฝืด จะระลึกมาทางกายมันก็ฝืดมันไม่ชอบระลึกเลย สิ่งที่ทำให้ฝืดที่ไม่อยากระลึกนั่นแหละ ท่านว่า เป็นเครื่องขัดขวาง เรียกว่านิวรณ์ ไม่มีความพอใจในธรรม ไปพอใจในเรื่องที่ ปล่อยไปตามอารมณ์ต่างๆเมื่อมี สิ่งต่อต้านอย่างนี้เราก็ต้องทำงานในส่วนนี้ถ้าสิ่งที่ต่อต้าน มันหมดไปแล้วเราก็ไม่เหมือนกับ ไม่มีศัตรู สิ่งที่ต่อต้านเหมือนกับเราอยู่ในเรือนมีศัตรู เมื่อสิ่งที่ต่อต้านพ่ายแพ้ไปแล้วเหมือนกับเราไม่มีศัตรู เรานั่งก็สบายนอนก็สบายอะไรที่ไหนก็ไม่ต้องระวัง เพราะศัตรูในบ้านในเรือนไม่มี ชั้นใดศัตรูในใจไม่มีมีแต่ธรรมล้วนๆมีแต่ความสงบวิเวกนี่ ที่วุ่นวายที่ไม่สงบก็เพราะที่นี้เราถือว่าเป็นศัตรูทุกข์ทั้งหลายเราถือว่าเป็นศัตรูเพราะใครไม่ชอบ ใครไม่ต้องการ ปัญหาต่างๆทุกอย่างที่เราไม่ชอบพระพุทธเจ้าพระองค์ให้ความสำคัญว่าสิ่งเหล่านี้เป็น ศัตรูทั้งนั้น แม้แต่ ความชราภาพตลอดถึงโรคภัยไข้เจ็บตลอดถึงความตาย ท่านถือว่าเป็นทุกข์ทั้งนั้นเป็นศัตรูทั้งนั้นที่ใครไม่ต้องการ ไม่ต้องการทำไมถึงมี ทำไมเกิดขึ้นกับเราเพราะเหตุใด พระพุทธเจ้าพระองค์สอนว่าอย่างไรตรัสว่าอย่างไร ไม่ต้องระลึกถึงคำสอนของพระองค์ ถือเป็นเนติแบบฉบับเป็นเยี่ยงอย่าง เราต้องเข้า กับพระพุทธเจ้าเข้าไปทางธรรม อยู่เสมออย่าเข้าไปตามตาเห็นหูได้ยินไว้ใจไม่ได้ตามันรับได้ทางนั้นมันเสนอมาทางนั้น ดีหรือไม่ดีผิดหรือถูกเขาไม่รับผิดชอบ ส่วนทุกข์ทั้งหลายไม่ได้ทุกข์อยู่ที่ตาเห็น ไม่ได้ทุกข์อยู่ที่หูได้ยินเวลาทุกข์แล้วมันใจเนี่ยมันเศร้าหมองมันวุ่นวายเกรี้ยวกราดหลายอย่าง มันอยู่ที่ใจเป็นผู้รับภาระ เพราะฉะนั้น ท่านจึงสอนให้มีสติในทางตามีสติในทางหู มีสติ ในลิ้นเวลา ได้รสต่างๆมีสติไปในทางกาย เวลาได้สัมผัสถูกต้อง ให้รู้สิ่งที่ ชอบและไม่ชอบมันเป็นคู่กันไป สิ่งที่ทุกข์กับสุขมันเป็นคู่กันไปถ้าเราพลาดท่าก็ทุกข์ แต่เรามีสติดีมีอุบายดีธรรมะดีเราก็ได้ความสุขนะ สิ่งเหล่านี้ถ้าเรานักสังเกตแล้วมันปรากฏให้เราเห็นเพราะมันมีความสัมผัส ให้เราได้รู้สึกให้เราได้รู้ได้เห็น ถ้าเราจำได้แล้วอันไหนที่เคยผิดมาแล้วเห็นหน้าตามาเราก็จำได้อีกมันจะแปลงรูปอย่าง นมาในรูปไหนเราก็พยายามจำได้ ถ้าจำรูปไม่ได้ก็จำเสียงจำเสียงไม่ได้ก็จำกลิ่น จำกลิ่นไม่ได้ก็จำรสของมันจำสัมผัสของมัน สัมผัสอย่างนี้กลิ่นอย่างนี้เสียงอย่างนี้รูปอย่างนี้ เราเคยรู้มันแล้วเคยเห็นมาแล้ว เราผ่านมาแล้วเป็นอย่างไร เราก็ทราบตามความเป็นจริง เราก็ปฏิบัติสายทาง สายกลางได้เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา อยู่ในท่ามกลางไม่ยินดีไม่ยินร้าย เราอยู่ในความสงบ ในความวิเวก ผลของความสงบความวิเวกก็จะปรากฏ มาสัมผัสกับจิตใจของเรา ให้เราได้เห็นนะ พระพุทธเจ้าพระองค์ประเสริฐเลิศล้ำจริงๆ พระองค์อยู่ในโลกวุ่นวายแต่ความวุ่นวายนั้น ไม่กระทบกระเทือนจิตใจของพระพุทธเจ้าเลย อยู่ในโลก ที่ทุกข์ แต่ความทุกข์นั้น ไม่ เข้าถึงจิตใจพระพุทธเจ้าไม่ได้ก่อกวนพระองค์เลย เพราะพระองค์แยกจิตใจ กับทุกข์นั้นได้อย่างเด็ดขาด เพราะพระองค์รู้ความจริงอริยสัจธรรมที่เรียกว่าทุกข์ พร้อมทั้งเหตุให้ทุกข์เกิด พระองค์จึงสามารถยกจิตให้พ้นจาก กระทบกระเทือนจากสิ่งเหล่านั้นได้ ในความสุขอันมั่นคง เมื่อยุ่นโลกนี้ได้ความสุขแล้วถึงแม้ว่ากายแตกดับไปแล้ว มันก็ทำอะไรพระองค์ไม่ได้ เพราะจิตมั่นคงเที่ยงแล้ว ไม่มีอะไรที่จะก่อขึ้นมาอีก พระองค์ก็ได้ความสุขอันตลอดไป พร้อมทั้งสาวกของพระองค์ มีผู้ปฏิบัติได้เป็นจำนวนมาก เราทั้งหลาย ควรจะ ได้รับความสุขในส่วนนี้ สมที่เรามีศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใส ในพระองค์ในธรรมคำสอนของพระองค์ เรียกว่าเป็น พุทธบริษัท อยู่ร่วมกับพระองค์บริษัทร่วมกับพระพุทธเจ้า พระองค์เป็นผู้ ฉลาดเราก็ฝึกจิตฉลาดให้ทันกับ อธรรมสิ่งที่ไม่เป็นธรรม สามารถเอาชนะให้ได้ เพราะฉะนั้น ให้พยายาม รักษาจิตใจโดยจิตใจของเรา จะได้ความรู้ขึ้นมาได้ความเห็นทัศนะในทางใจขึ้นมา เราก็จะได้อยู่ด้วยความสงบสุข ต่อไปตั้งใจรับพร